ครับทักทายสบายดีทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามชาละวัน Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็ เช่นเคยครับผมชาละวัน Channel ก็ นำพระที่กำลังดังๆเป็นกระแส มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับถึงจะได้มาน้อยแต่ก็เป็นพระที่ กำลังเล่นหาอยู่ในขณะนี้ก็เอาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ ถ้าสนใจอยากซื้อเช่าหาก็ลองไปหาตามเพจตาม ห้องที่เขาประมูลหรือว่าเปิดให้เช่าซื้อนะครับสำหรับชาละวัน Channel เนี่ย ก็ได้มาแค่2เหรียญเพราะว่ายังไม่มีเวลาไปประมูลเลยครับ เพราะว่าการประมูลแต่ละครั้งก็ต้องใช้เวลาแล้วอย่างเงินก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับก็เลย เอาเท่าที่เอาได้ก่อนนะครับไม่เจ็บตัวจนเกินไป สำหรับชาละวัน Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมคลิปหลายๆคลิปของผมก็มีการเข้ามาชมอย่าง หลากหลายแล้วก็เยอะแยะพอเยอะคนชมเยอะพอสมควรนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามแล้วก็ที่เข้ามาชมคลิปของชาละวัน Channel ทุกคลิป นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับชาละวัน Channel ก็นำพระที่ตอนนี้กำลังมาแรงแล้วก็เป็นที่สนใจของผู้คนในสาย ของเสือคาบดาบนะครับ ซึ่งหลังจากที่หลวงพ่อพัดเสือสี่ก็ ผ่านไปด้วยดีก็กระแสตอบรับก็ พอได้อยู่นะครับ สำหรับรุ่นที่ผมจะให้เพื่อนๆได้ชมวันนี้นะครับเป็นรุ่น สายเสือเหมือนกันสายเสือของพงเผาเหมือนกันเป็นรุ่นเสือคาบดาบนะครับ เสือคาบดาบแต่นี้จะเป็นอีกสายอีกเกจิหนึ่งที่กำลัง มาแรงตอนนี้นะครับก็คือเสือคาบดาบหนึ่งนะครับ เนี่ย เสือคาบดาบหนึ่งของหลวงปู่บุญมานะครับโชติธรรมโมนะครับ พยัคฆ์บารมี นะครับ หลวงปู่บุญมา โชติธรรมโมนะครับ เนี่ยพยัคฆ์บุญมามหาบารมีนะครับกล่องจะเป็นอย่างนี้ กล่องจะเป็นสีฝาออกคล้ายๆกันกับ เสือคาบดาบ ของหลวงปู่บุญหลวงปู่พัดนะครับแต่อันนี้จะเป็นสีส้ม ของหลวงปู่พัดจะเป็นสีแดงๆแล้วก็มีสีเขียวๆอะไรเงี้ยครับแต่หลวงปู่ บุญมาจะกล่องจะเป็นสีส้ม นะครับแล้วฝาออกคำๆโลโก้ก็จะเหมือนกันเช่นเคยนะครับ คล้ายๆกันหมดนะครับเพราะว่าผู้สร้างผู้เดียวกันก็คือพงเผา พระเครื่องโคราชนะครับผม เนี่ยครับชาละวันก็ปิดไม่ได้แต่ที่จริงเรามีเนื้อเยอะแยะมากเดี๋ยวผมจะลงรูป เนื้อแต่ละรุ่นที่ผู้สร้างเขาสร้างให้ได้ดูนะครับไว้แถวข้างบนนี่แหละ ข้างบนในรูปเล็กๆหรือว่าอาจจะลงไว้ท้ายๆนะครับเดี๋ยว คอยชมแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ชม2เหรียญนี้ก่อนที่ชาละวันได้มาจะทยอยเข้ามาอีกนะครับผมก็ ทยอยลงให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับถ้ามาอีกคิดว่าน่าจะมาอีกผม ปิดไว้น่าจะทยอยมาเรื่อยอันนี้เอามาให้ชม2องค์ก่อน นะครับเอาไว้ให้ชมไม่ ห่างจนเกินไปหมายถึงว่าไม่ลงคลิปทิ้งห่างจนเกินไปนะครับ ครับตอนนี้เรื่อง2องค์ เอาลงให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า2องค์เนี้ย ชาละวัน Channel ได้เนื้ออะไรมาบ้างนะครับแล้วสวยงามแค่ไหน แต่รายการนี้รับรายการได้ว่าสวยจริงๆครับ ตั้งรายการเนี้ยที่เนื้อเนี้ยเนื้อที่ผมจะเปิดให้ดูเนี่ยทุกรายการสวยหมดเลยแล้วก็เป็นที่นิยมของ นักสะสมพระหรือว่านักเช่าหาเก็บสะสมพระของสายหลวงปู่บุญมานี่แน่นอนครับ เข้าไป search หาได้เลยครับหลวงปู่บุญมา เสือคาบดาบหนึ่งนะครับเสมาเสือคาบดาบเดี๋ยวดูกันเลยว่าชาละวันได้เหรียญอะไรบ้าง เดี๋ยวชมเหรียญแรกก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับสวยไม่แพ้กับหลวงปู่พัดหรือว่าหลวงพ่อพัดที่เราเคยเช่าหากันเยอะๆนะครับผมซึ่งชาละวัน Channel ก็เช่าหามาเยอะพอสมควรนี่ครับ นี่เป็นหลวงปู่มานะครับหลวงปู่บุญมาโชติธมฺโมเดี๋ยวแกะมาให้ดูแล้วครับ นี่เป็นเนื้อรายการที่ นะครับรายการที่16นะครับมันจะมีรายการที่11 10 11 12 13 14 12 13 14 15 16เนี่ยเป็นเนื้อปากกาหมดเลยของผมเอารายการที่16เนี่ยเอายอดสร้าง200กว่า200 299ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดขออภัยด้วย เนี่ยครับความสวยงามอยู่ตรงเนี้ยตรงรูปหลวงพ่อแล้วก็ลงยาแล้วก็ ข้างบนนะครับเสือคาบดาบอยู่ข้างล่าง นี่เป็นลงยาเขียวนะครับขอบเขียว ลงอยู่ในรายการที่16นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้า ลงยาเขียวคุยพื้นนะครับแล้วก็ขอบเขียวข้างบนกระหนกเขียวข้างบนเนี่ยครับ เนี่ยครับสวยงามครับ เนี่ยดูยังไงก็สวยครับ สายพงเพานี่บอกได้เลยว่าเขาจัดสร้างหลวงเสือคาบดาบนี้ได้ ไม่มีที่ติจริงๆครับสวยงามไม่มีที่ติจริงๆนี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเสือเดี่ยว นะครับมี2พิมพ์นะครับมีเสือเดี่ยวกับเสือคู่ นะครับ เสือเดี่ยวน่าจะ มีทุกรุ่นนะครับทุกรายการนะครับมีเสือเดี่ยวกับเสือคู่หมดเลย ถ้ารุ่นพิเศษก็จะมีลงยา ที่เสือแล้วก็ลงยา สีด้านหลังนะครับถ้าเป็น masterpiece ก็จะเป็นสีด้านหลังเต็มหมดเลยถ้ามุดหน้าเขียวหลังก็จะเขียวอะไรเงี้ยครับ จะเป็นรายการ masterpiece แต่ของชาละวัน Channel เนี่ยก็ได้แค่รุ่นธรรมดามาเพราะช่วงนี้ ผมไม่ค่อยได้เข้าไปปิดเท่าไหร่ก็เลย อันนี้ปิดไว้ตั้งแต่ที่พระออกมาแรกๆเลยแล้วแต่ผมยังไม่ได้เอามาลงให้เพื่อนได้ดู วันนี้พอดีว่างก็เลยเอามาลงให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวอีกตามมาอีกถ้ามีอีกตามมาอีกก็จะมาลงให้ดูอีก นะครับ สวยงามครับเนี่ยเสือตะปบเนี่ยครับนี่ อันนี้เลขโค้ดตัว226นะครับเนี่ยนี่อยู่ในรายการที่16ครับรายการ7สีวันเกิดนะครับมีสีแดงไล่ไปเลยอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ อันนี้จะเป็นวันพุธสีเขียวนะครับเนี่ย สีเขียวอันปาก้าลงยาเขียวขอบเขียวครับนี่ หนึ่งเหรียญครับสวยสวยมากครับ เหรียญในกล้องนี้อาจจะ สวยงามอยู่แล้วแต่ถ้าจริงๆนะครับมันสวยใน เหรียญจริงๆอะสวยกว่าในกล้องเยอะเนี่ยครับ นี่ไปเหรียญที่2นะครับเหรียญนี้ กำลังเป็นที่นิยมมากแล้วก็เช่าหากันในการรายการซึ่งเป็นรายการเดียวกันนี่แหละครับเป็นรายการที่16เนี่ยครับเนี่ย แต่นี่จะเป็นเสือคู่เห็นไหม16จะมีเสือคู่กับเสือเดี่ยว อันนี้ก็16เหมือนกัน นะครับ สีเขียวก็รายการที่16เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย รายการเดียวกันนะครับแต่จะมีแยกเป็นเสือคู่เสือเดี่ยว อยู่ในรายการเดียวกันและสีข้างหน้าก็จะ จันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นแหละครับ นี่ของชาละวันชาแนลได้มา2เหรียญเอามาให้เพื่อนๆได้ชมมันก่อน อันนี้เลขโค้ดอะไรเดี๋ยวแกะมาดูนะครับ ว่าเป็นสีอะไร แต่บอกเลยว่าสีนี้ถูกใจท่าน คนที่ชอบเช่าหาพระแน่นอนเพราะว่า สีนี้กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ ชาละวันชาแนลปิดมาค่อนข้างแพงมาก นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าสีทั่วๆไปธรรมดานะครับ อันนี้เพราะแล้วอีกอย่างนึงก็เป็นเลขโค้ดที่ทุกคนตามหาด้วยนี่สังเกตเลขโค้ดก็เลขโค้ด เลขโค้ด2 3 4เป็นเลขเรียงนะครับ เลขเรียงเนี่ยครับ2 3 4มันทำให้เหรียญนี้มีราคาขึ้นมาเลย หลังจากที่ราคาปกติสักเท่านี้แล้วเนี่ยก็จะคูณ1คูณ2เข้าไปครับ เนี่ยชาละวันที่ชาละวันได้ปิดมาเนี่ย นะครับอันนี้ก็จะเป็นตาของหลวงปู่บุญมาเขา นี่จะเป็นเสือคู่อันนี้เสือเดียว เนี่ยครับมาดูด้านหน้ากันเลยครับว่าคนเขานิยมเล่นกันแบบไหน นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ หลวงปู่บุญมา ลงยา พื้นแดงครับพื้นแดงคุยพื้นขอบแดง นะครับรายการเดียวกันครับนี่สีวันอาทิตย์ แต่มัน มีราคาตรงนี้ครับตรงโค้ดตรงนี้ โค้ดตรงนี้ครับโค้ด2 3 4รวมกันเลข9แล้วคนเล่นหาเขาจะดูตรงนี้ตรงโค้ดกันครับถ้าสีเดียวกันเนี่ยโค้ดถ้าโค้ดเลขตัวเดียวหรือว่า2ตัวเนี่ย ราคามันก็จะ ต่างจากเลขหลายๆตัวนะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น นะครับที่ผมเล่นเช่าหามาในตั้งแต่เล่นพระมาก็จะมี ประมาณนี้ครับแล้วก็เลข masterpiece รายการพิเศษรายการแล้วนี้ที่มีสร้างน้อยๆครับก็จะแพง อันนี้ก็สร้างแค่299นะถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดขออภัยนะครับ ถ้าจำรายการไม่ผิดนะครับ299เหรียญ รายการนี้นะครับนี่ ครับ นะครับ ชาละวันชาแนลก็ได้มา2เหรียญนี้นี่ สีเขียว สีเขียว ลงยาเขียว นะครับอันปาก้าทั้งคู่ครับเนี่ย นี่ครับ2เหรียญเลย นะครับสวยงามครับโดยเฉพาะสีแดง สีแดงนี่คนนิยมมากแล้วก็เช่าหากันพอสมควรและอีกอย่างโค้ดผมนี่มันเป็นโค้ดที่ โค้ดเรียงครับ2 3 4เลย พอเราโค้ดเรียงไปเนี่ยราคาก็จะต่างกันไปจากโค้ดเลขธรรมดาเนี่ยครับ เลข2 3 4อันนี้จะเป็น2 2 6อันนี้2 3 4ครับ เนี่ยนะครับ สวยงามมากครับโดยเฉพาะเสือเดี่ยวเนี่ยถ้าเป็นเสือเดี่ยวเนี่ยผมว่า ดูแล้วมันจะสวยกว่าเสือคู่ เยอะเลยผมชอบเสือเดี่ยวมากกว่าเพราะเสือคู่นี่ผมมีเยอะแล้ว ผมชอบเสือเดี่ยวนะครับนี่ครับ เสือเดี่ยวสีเขียวแล้วก็เสือคู่สีแดง นะครับสำหรับ ชาละวัน Channel ก็ได้มา2เหรียญก่อนอาจจะทยอยตามมาเดี๋ยวชาละวัน Channel จะทยอยลงให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมใหม่ๆหรือว่า เพิ่งจะเข้ามาอะไรเงี้ยครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับชาละวัน Channel ด้วยนะครับจะได้เอา พระใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมมาอีก เพราะว่าช่วงนี้พระจะออกเยอะเหมือนกันแล้วก็หลวงปู่บุญมาผมก็จะมาอีกสิ้นเดือนนี้ก็จะมาเป็น9แชะนะครับ9แชะหลวงปู่บุญมา ก็จะมาในเร็วๆนี้นะครับสำหรับ เสือคาบดาบหนึ่งของหลวงปู่บุญมาเนี่ย ผมได้มา2เหรียญก่อนก็ชมกันเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ถ้าทยอยเข้ามาอีก จะเอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาละวัน Channel ด้วยนะครับจะได้มีพระใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมคลิปผมจนจบ ขอให้ทุกคนมี พละร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะครับขอบคุณมากๆนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ